สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอกสารวิเคราะห์บิตคอยน์ที่แบบอ่านแล้ววางไม่ลงเลยครับ
ค่ะ น่าสนใจมากจริง
คือมันพยายามจะตอบคำถามใหญ่ที่ทุกคนอยากรู้เลยว่า ไอ้วัฏจักรขาขึ้นรอบนี้เนี่ย มันจบแล้วหรือยัง หรือว่าเอ่อนี่เป็นแค่การพักเหนื่อยครั้งใหญ่ก่อนจะไปต่อ
ๆ ใช่ค่ะ และเอกสารชุดนี้เขาพยายามจะไขปริศนานี้ด้วยการมองภาพเหมือนจิ๊กซอว์เลย
ต่อภาพกันตั้งแต่ชิ้นใหญ่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไล่ตั้งแต่กราฟรายเดือนไปจนถึงชิ้นเล็ก ๆ ระดับรายชั่วโมงเลย เพื่อจะดูว่าสุดท้ายแล้วภาพรวมมันบอกเรื่องราวอะไรกับเรา
ครับ
และหัวใจหลักของเอกสารนี้เลยนะคะ คือการมองตลาดเหมือนการอ่านเรื่องราว ไม่ใช่แค่ดูตัวเลข
อืม
เขามองว่าความโลภความกลัวของคนเนี่ย มันสร้างรูปแบบซ้ำๆที่เรียกว่า Elliott Wave ขึ้นมา
ครับ
สิ่งนี้น่าทึ่งคือบทวิเคราะห์นี้พยายามจะบอกว่า แม้ตลาดจะดูน่ากลัวในระยะสั้น แต่เรื่องราวใหญ่ที่มันกำลังเล่าอยู่คือ เรากำลังอยู่ในบทสุดท้ายของขาขึ้นครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ที่เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ เลย
ใช่ค่ะตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เอานะครับ งั้นเรามาเริ่มต่อจิ๊กซอว์ชิ้นแรกกันเลย ชิ้นที่ใหญ่ที่สุด
ได้เลยค่ะ
กรอบของภาพทั้งหมดในภาพรวมระดับเดือนที่มองย้อนไปหลายปีเนี่ย ตามทฤษฎี Elliott Wave ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของเรื่องราวครับ
ในภาพใหญ่ที่สุดตามเอกสารนะคะ เรากำลังอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Cycle Wave V
Wave V
หรือคลื่นลูกที่ ห้า ค่ะ ถ้าเปรียบเป็นหนังสือก็คือเรากำลังอยู่ในบทสุดท้ายของมหากาพย์ขาขึ้นครั้งใหญ่นี้แล้ว
บทสุดท้าย ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วก็แอบน่ากลัวนิดๆนะครับ เหมือนใกล้จะจบแล้ว
ค่ะ แต่มันมีรายละเอียดซ่อนอยู่ในนั้นอีก
ยังไงครับ
คือในเอกสารเขาเจาะลึกลงไปอีกว่า คลื่นขาขึ้นลูกที่ สาม ที่รุนแรงมากๆ หรือ Wave วี สาม เนี่ย
ครับ
มันจบไปแล้วตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อ๋อ ที่ขึ้นไปเยอะๆตอนนั้นนะ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ Wave ไอ วี ซึ่งเป็นการพักฐานที่ยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมาก
อืม
ส่วนปัจจุบันนี้คือเราเพิ่งจะเริ่มก้าวเข้าสู่ Wave V หรือบทสุดท้ายที่ว่านี่เองค่ะ
หมายความว่าการปรับตัวลงที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันยังไม่ใช่จุดจบ
ถูกต้องค่ะ ประเด็นสำคัญที่เอกสารนี้พยายามจะย้ำเลยก็คือ การปรับตัวลงที่เราเห็นไม่ใช่การกลับตัวเป็นขาลงในภาพใหญ่
ครับ
แต่เป็นแค่การพักฐานในแนวโน้มขาขึ้น หรือที่เรียกว่า bullish correction เท่านั้นเองค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะถ้าผมเปิดกราฟรายเดือนดู indicator อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย
ค่ะ
จะเห็นเลยว่าเส้นสัญญาณมันกำลังตัดหัวลง ซึ่งถ้าดูเผินๆนี่มันโอ้สัญญาณอันตรายชัดๆ เลยนะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบมากค่ะ และเอกสารก็ได้ชี้ประเด็นนี้ไว้เหมือนกัน
ครับ
สิ่งที่ต้องมองลึกลงไปคือ แม้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี จะตัดกันลงก็จริง แต่การเคลื่อนไหวทั้งหมดของมันยังคงลอยตัวอยู่เหนือเส้นศูนย์
อ๋อ อยู่เหนือ zero line
ใช่ค่ะ ซึ่งตามหลักแล้วนี่คือสัญญาณที่บอกว่าโมเมนตัมหรือแรงส่งในภาพรวมระยะยาว ยังคงเป็นบวกอยู่
เหมือนรถที่วิ่งมาเร็วๆ แล้วแค่ผ่อนคันเร่ง แต่ยังไม่เหยียบเบรก
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ ยังไม่ได้กลับรถด้วยซ้ำ
อ๋อ คือแรงมันแผ่วลง แต่ทิศทางโดยรวมยังไปข้างหน้าอยู่
ถูกต้องค่ะ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ เอกสารได้ย้อนกลับไปดูข้อมูลในอดีต แล้วพบว่าลักษณะของ เอ็ม เอ ซี ดี ในตอนนี้
ครับ
แทบจะเหมือนกับช่วงปี สองพันสิบหก เลย
ปี สองพันสิบหก
ใช่ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เกิดการพักฐานและ เอ็ม เอ ซี ดี มีลักษณะแบบนี้เป๊ะๆ สิ่งที่ตามมาก็คือ Wave ไฟว์ ที่พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นแหละค่ะ
โห พอได้ยินแบบนี้แล้วก็ขนลุกนิด ๆ เหมือนกันนะ
ค่ะ นี่คือเหตุผลที่บทวิเคราะห์ให้น้ำหนักว่าประวัติศาสตร์อาจกำลังซ้ำรอย
โอเคครับ ในเมื่อการวิเคราะห์มองว่านี่คือการพักฐานเพื่อไปต่อ คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดเลยก็คือ แล้วปลายทางของ Cycle Wave ไฟว์ เนี่ย เอกสารเขามองไว้สูงแค่ไหนครับ
เขาใช้เครื่องมือฟิโบนัชชีค่ะ เพื่อฉายภาพเป้าหมายในอนาคต
ครับ
ไม่ได้ให้เป็นตัวเลขเป๊ะๆตัวเดียวนะคะ แต่ให้เป็นโซนที่น่าจับตามากกว่า
มีช่วงราคาประมาณไหนบ้างครับ
ก็มีตั้งแต่ระดับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ไปจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็เป้าหมายที่มองโลกในแง่ดีสุดๆ ที่เกือบเกือบสองแสน เลยค่ะ
แสนเก้า
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นสำคัญที่เขาเน้น ไม่ใช่ตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งนะคะ แต่คือภาพรวมที่ชี้ว่าวัฏจักรนี้ยังมีโอกาสไปต่อได้อีกไกลมาก
ภาพใหญ่ระดับเดือน บอกให้เราใจเย็นๆว่านี่เป็นแค่การพักฐาน แต่ผมว่านักลงทุนส่วนใหญ่คงไม่ได้รู้สึกเย็นขนาดนั้นแน่
ก็จริงค่ะ เวลาเห็นราคาตกก็ใจหายกันเป็นธรรมดา
ๆคำถามคือ แล้วความเจ็บปวดระยะสั้นนี้มันจะไปจบที่ตรงไหน เราลองซูมเข้ามาดูจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปในภาพรายสัปดาห์กันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ พอเราซูมเข้ามาในภาพรายสัปดาห์ เราจะเห็นรายละเอียดของการพักฐานใน Wave โฟร์ชัดขึ้นมาก
ครับ
ตามทฤษฎีแล้ว Wave โฟร์มักจะย่อตัวลงมาที่ระดับ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ของความยาว Wave สาม ก่อนหน้า
อืม
ซึ่งพอคำนวณออกมาแล้ว เอกสารก็ระบุโซนเป้าหมายการพักฐานไว้กว้างๆ ที่ประมาณ เก้าหมื่น เหรียญ เจ็ดหมื่นแปดพัน หรืออาจจะลงไปถึง เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ค่ะ
แล้วในเชิงโครงสร้างราคาล่ะครับ มีสัญญาณอะไรที่บอกว่าเทรนด์ใหญ่ยังไม่เสียทรงบ้าง
มีค่ะ เอกสารชี้ให้เห็นว่าราคาได้ทำสิ่งที่เรียกว่า break of structure หรือ BOS ด้านล่าง
ครับ
ก็คือการที่ราคามันหลุดแนวรับย่อยๆ ลงมาทำให้เกิดแรงขายในระยะสั้น
แต่จุดที่สำคัญคือ
จุดที่สำคัญคือ มันยังไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่า change of character หรือ COCOH ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับสองคำนี้ต่างกันยังไงนะ BOS กับ COCOH
อ๋อ ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า BOS หรือการหลุดแนวรับย่อยๆ เนี่ย มันเหมือนรถที่กำลังวิ่งมาเร็วๆ แล้วแค่แตะเบรกเพื่อชะลอ
อ่าฮะ
รถมันอาจจะส่ายนิดหน่อย แต่ทิศทางโดยรวมยังไปข้างหน้าอยู่
ครับ
แต่ COCOH คือการที่รถคันนั้น หักพวงมาลัยกลับรถ ร้อยแปดสิบ องศาเลย
อ๋อ ชัดเลยครับ ซึ่งตอนนี้เราเห็นแค่การแตะเบรก
ใช่ค่ะ ยังไม่เห็นการกลับรถ ดังนั้นภาพรวมรายสัปดาห์จึงยังคงเป็นการพักฐานในเทรนด์ใหญ่ขาขึ้น
เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพชัดมากครับ งั้นโซนไหนล่ะครับ ที่เอกสารมองว่าจะเป็นเหมือนเบาะรองรับการแตะเบรกครั้งนี้
เอกสารระบุโซนแนวรับสำคัญหรือ Key Demand Zones ไว้ สอง โซนค่ะ โซนแรกคือ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย ถึง เก้าหมื่นสองพัน และถ้าโซนนี้รับไม่อยู่ ก็จะมีโซนหลักที่สำคัญมาก ๆ รออยู่แถว เจ็ดหมื่นแปดพัน ถึง แปดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ค่ะ
พอเราซูมเข้ามาดูในกราฟรายวัน ยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
เอกสารระบุเลยว่า การปรับฐานครั้งนี้มีรูปแบบเป็น A B C ที่ชัดเจนมาก และดูเหมือนว่าตอนนี้เราน่าจะอยู่ในช่วงท้ายๆของคลื่น C แล้วด้วย
ใช่เลยค่ะ และในภาพรายวันนี่แหละ ที่เราเจอกับจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง
คืออะไรครับ
คือการเกิดสัญญาณ positive divergence ใน indicator M A C D ค่ะ
มาอีกแล้วศัพท์เทคนิค divergence นี่มันคืออะไรครับ และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
โอ้โหมันคือสัญญาณที่บอกว่าแรงกับราคามันเริ่มสวนทางกันค่ะ
สวนทางกัน
ค่ะ ลองนึกภาพลูกบอลที่กำลังกลิ้งลงจากเนินนะคะ ราคาก็คือตำแหน่งของลูกบอลที่ต่ำลงเรื่อยๆ
lower low
ใช่ค่ะ แต่ divergence ก็คือการที่ลูกบอลลูกนั้นมันเริ่มจะหมดแรงแล้ว แม้จะยังทำจุดต่ำสุดใหม่ได้ก็ตาม
อืม
ในทางเทคนิคคือ ราคาทำจุดต่ำสุดใหม่ แต่ indicator อย่าง M A C D กลับยกตัวสูงขึ้นเป็น higher low ค่ะ
อ๋อ มันเหมือนกับรถที่กำลังวิ่งลงเขา แต่คนขับเริ่มถอนคันเร่งแล้ว ความเร็วในการลงมันเริ่มช้าลง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ซึ่งในบทวิเคราะห์ตีความว่า นี่คือสัญญาณคลาสสิกที่บอกว่า แรงส่งของฝั่งขายกำลังอ่อนแรงลงอย่างมีนัยยะสำคัญ
เป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่าการปรับฐานอาจจะใกล้จบ
ใช่ค่ะ ใกล้จบลงเต็มทีแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ สัญญาณ divergence นี่ หลายคนมองว่าเป็นสัญญาณที่เชื่อถือได้ยากเหมือนกันนะ
ค่ะ
มันเกิดขึ้นบ่อยแล้วราคาก็ลงต่อก็มี ในเอกสารมีหลักฐานอื่นมาสนับสนุนไหมครับ ว่าทำไมครั้งนี้ถึงน่าจะของจริง
คำถามยอดเยี่ยมเลยค่ะ และนี่คือจุดที่การวิเคราะห์แบบหลาย time frame มันทรงพลัง
ครับ
เพราะ divergence ในภาพวันอย่างเดียวอาจจะไม่พอ แต่พอเราเอามันมาประกอบกับภาพใหญ่ระดับเดือน ที่บอกว่านี่คือการพักฐานใน wave สี่
อืม
และภาพสัปดาห์ที่บอกว่าเทรนด์ใหญ่ยังไม่เสียทรง จิ๊กซอว์มันก็เริ่มต่อกันติดค่ะ
เข้าใจแล้ว คือมันไม่ได้มาเดี่ยวๆ แต่มาเพื่อยืนยันเรื่องราวที่ภาพใหญ่กำลังบอกเราอยู่
ถูกต้องค่ะ
โอเค งั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าฝั่งขายเริ่มจะหมดแรง คำถามต่อไปก็คือ แล้วฝั่งซื้อล่ะครับ เริ่มมีสัญญาณว่าพวกเขาตื่นแล้วหรือยัง
มีแล้วค่ะ
เราเห็นแสงแรกของการขึ้นรอบใหม่แล้วหรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะ และเพื่อที่จะหาแสงแรกที่ว่านี้ บทวิเคราะห์ก็ได้พาเราซูมเข้าไปดูในจิ๊กซอว์ชิ้นที่เล็กที่สุด
กราฟ สี่ ชั่วโมง
ใช่ค่ะ กราฟ สี่ ชั่วโมง เอช โฟร์ และสิ่งที่เขาค้นพบก็คือการเริ่มก่อตัวของ impulse wave หรือคลื่นขาขึ้นรอบใหม่ที่มีลักษณะเป็น ห้า คลื่นย่อย
หมายความว่าในภาพเล็กๆ นี่แหละ ที่การกลับตัวได้เริ่มขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับการเห็นเฟืองตัวเล็กที่สุดเริ่มหมุนก่อน
ครับ
ตามเอกสารระบุว่า wave หนึ่งของ Impulse Wave ชุดใหม่นี้สร้างเสร็จไปแล้ว และตอนนี้ราคากำลังอยู่ในช่วงของ wave สอง
คือกำลังย่อตัว
ใช่ค่ะ เป็นการย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับ ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่ wave สาม ซึ่งโดยทั่วไปแล้วมักจะเป็นคลื่นที่แข็งแกร่งและยาวที่สุด
เหมือนเป็นท่าไม้ตายของการขึ้นแต่ละรอบ
อารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ
ไปได้จริง
มีอยู่ สาม จุดหลักๆ ค่ะ จุดแรกคือแนวต้านสำคัญที่ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย
ๆ ครับ
ซึ่งถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านไปได้ จะเป็นเหมือนไฟเขียวที่ยืนยันว่า wave สาม ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
อืม
จุดที่ สอง คือเป้าหมายของ wave สาม เอง ซึ่งคาดการณ์ไว้ที่ เก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์
ครับ
และจุดสุดท้ายที่สำคัญมากสำหรับคนหาจังหวะ คือโซนแนวรับที่คาดว่า wave สอง จะย่อลงมาทดสอบ อยู่ที่บริเวณ เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง เก้าหมื่นสองพัน ค่ะ
โอเคครับ เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ภาพใหญ่ระดับจักรวาล จนมาถึงการเคลื่อนไหวเล็ก ๆ ในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
ค่ะ
ทีนี้เรามาต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดให้เข้าด้วยกันไหวครับ ภาพสุดท้ายที่ออกมามันเป็นอย่างไร
ภาพสุดท้ายที่ออกมามันสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
โอ้
ถ้าเราเชื่อมโยงภาพทั้งหมด จะเห็นว่าสัญญาณใน time frame เล็กอย่าง สี่ ชั่วโมง ที่กำลังก่อตัวกลับเป็นขาขึ้น
ครับ
มันเกิดขึ้นในจังหวะที่สอดคล้องกับ time frame ใหญ่ทั้งรายวันและรายสัปดาห์ ที่กำลังส่งสัญญาณว่าการพักฐานใกล้จะจบลงพอดี
มันพอดีกันเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ เหมือนการเห็นเฟืองตัวเล็กๆ เริ่มหมุน ซึ่งการหมุนของมันก็จะไปขับเคลื่อนให้เฟืองตัวใหญ่กว่า เริ่มหมุนตามไปเป็นทอด
จนสุดท้ายก็ไปขับเคลื่อนเฟืองตัวใหญ่ที่สุดในภาพรายเดือน
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความสอดคล้องกันของทุก time frame
การเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันแบบนี้ ดูสมเหตุสมผลมากครับ แต่ในโลกความจริง มันมีปัจจัยอะไรไหมครับ ที่อาจจะทำให้เฟืองตัวเล็กที่เราเห็นเนี่ยมันหมุนฟรี
มีแน่นอนค่ะ
แล้วไม่สามารถส่งแรงไปขับเฟืองตัวใหญ่ได้
ปัจจัยภายนอกอย่างข่าวร้ายแรงที่ไม่คาดฝัน หรือสภาวะเศรษฐกิจมหภาคที่เปลี่ยนแปลงกระทันหัน สามารถทำลายโครงสร้างทางเทคนิคได้เสมอ
ครับ
แต่สิ่งที่การวิเคราะห์แบบนี้ให้เราคือแผนที่และจุดสังเกต
อืม
ถ้าหากราคามันไม่เป็นไปตามแผน เช่น หลุดแนวรับสำคัญในภาพสี่ชั่วโมง หรือภาพวันลงไปอย่างรุนแรง มันก็จะเป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่า เรื่องราวที่เราอ่านอยู่นี้ อาจมีบางอย่างผิดเพี้ยนไปแล้ว
แล้วในเอกสารมีบอกกรอบเวลาไว้ไหมครับ
มีค่ะ เขาคาดการณ์ว่าการพักฐานของ wave สี่ทั้งหมดนี้ น่าจะสิ้นสุดลงภายใน หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าด้วยค่ะ
สุดยอดครับ มีทั้งแผนที่ มีทั้งกรอบเวลา และจากการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ ผมเห็นว่าในเอกสารได้สรุปออกมาเป็น The Playbook
ใช่ค่ะ
เหมือนเป็นคู่มือกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนแต่ละประเภทด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่เป็นการรายงานข้อมูลจากเอกสาร ไม่ได้การชี้นำการลงทุน
ครับผม
เขานำเสนอไว้ สาม กลยุทธ์ตามสไตล์ของนักลงทุนค่ะ แบบแรกคือสำหรับสายเทรดสั้น
Short term trader
ใช่ค่ะ กลยุทธ์คือการจับจังหวะการหมุนของเฟืองตัวเล็ก หรือการขึ้นของ Wave สาม ในกราฟ สี่ ชั่วโมง
ครับ
โดยมีจุดเข้าซื้อที่โซนแนวรับ เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง เก้าหมื่นสองพัน แล้วก็มีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นที่โซน เก้าหมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่นแปดพัน ค่ะ
แล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบเฝ้าจอไม่ใช่สายเทรดสั้นล่ะครับ
แบบที่ สอง คือสำหรับสายสวิงหรือ Swing Trader ที่มองภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม
กลยุทธ์คือการเข้าสะสมในโซนแนวรับของเฟืองตัวกลางหรือกราฟรายวัน เพื่อเป้าหมายระยะกลางที่ใหญ่กว่า โดยเอกสารระบุเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ค่ะ
และแบบสุดท้าย
สุดท้ายแบบที่ สามสำหรับสายสะสมระยะยาวหรือ DCA Investor
ครับ
บทวิเคราะห์มองว่าช่วงเวลานี้คือโอกาสทองของการสะสมเลยค่ะ
ใช้คำว่าโอกาสทองเลยเหรอครับทำไมถึงมองแบบนั้น
เหตุผลก็เพราะถ้าเราเชื่อในเรื่องราวทั้งหมดที่ต่อจิ๊กซอว์กันมานะคะ นี่คือช่วงเวลาของการพักฐานใน Wave สี่
ครับ
ก่อนที่ Cycle Wave V ซึ่งเป็นคลื่นลูกสุดท้ายที่ใหญ่และอาจจะรุนแรงที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ที่มีเป้าหมายปลายทางอยู่ที่แสนสามไปจนถึงเกือบสองแสน
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นการได้สะสมในช่วงที่ตลาดกำลังซบเซา และคนส่วนใหญ่กำลังกลัว จึงเป็นจังหวะที่ดีที่สุดตามมุมมองนี้
ครับ
โดยวิธีการที่แนะนำคือการแบ่งไม้เข้าสะสม ห้าถึงสิบ ไม้ และที่สำคัญคือไม่ควรใช้ leverage ค่ะ
ชัดเจนมากครับ เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งจริง ๆ เราเริ่มจากภาพวัฏจักรใหญ่ สิบ กว่าปี เจาะลึกลงมาเห็นการอ่อนแรงของฝั่งขายในภาพวัน
ค่ะ
และสุดท้ายก็มาเจอแสงแรกของการกลับตัวในกราฟ สี่ ชั่วโมง ซึ่งทั้งหมดนี้ประกอบกันเป็นเรื่องราวที่ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
ว่าการพักฐานครั้งใหญ่นี้อาจใกล้สิ้นสุด และคลื่นขาขึ้นลูกใหม่อาจกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามบทวิเคราะห์ที่เราได้รับมานะครับ
ถูกต้องค่ะ แก่นสำคัญของแนวคิดนี้ คือการที่ time frame ที่แตกต่างกัน สามารถเล่าเรื่องราวที่สอดคล้องกันได้
ครับ
มันทำให้เราไม่หลงทางไปกับความผันผวนระยะสั้นที่เหมือนเป็นเสียงรบกวน แต่ยังคงเห็นภาพใหญ่ว่าเรากำลังอยู่ตรงไหนของแผนที่
ซึ่งนี่คือจุดที่การวิเคราะห์ทางเทคนิคแบบนี้ทรงพลังมาก
ใช่ค่ะ มันช่วยให้เรามีแผนที่ในมือเวลาที่ตลาดเต็มไปด้วยอารมณ์และความกลัว
และก่อนจะจากกันไป ผมมีประเด็นทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
การวิเคราะห์นี้มีการนำรูปแบบในอดีตอย่างช่วงปี สองพันสิบหก มาเป็นจุดอ้างอิง ซึ่งนี่ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจว่า ในขณะที่ประวัติศาสตร์ในตลาดมักจะซ้ำรอยเดิม หรืออย่างน้อยก็คล้ายคลึงของเดิม
อืม
มีปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจ หรือสภาวะตลาดโลกอะไรบ้าง ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่อาจทำให้วัฏจักรครั้งนี้ แตกต่างไปจากเดิม
น่าคิดมากค่ะ
และปัจจัยเหล่านั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อการนับคลื่น และเป้าหมายราคาที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ได้อย่างไรบ้าง เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากครับ